ไปดูเรื่องของการศึกษากันบ้างนะครับ ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการติดตามการขับเคลื่อนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบเครือข่ายภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนล่างมุ่งหวังให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีปูพื้นฐานสู่ยุคดิจิทัล ที่หอประชุมราชาวดีโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานการขับเคลื่อนการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ศึกษาโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบโดยมีดร.อุดมชูลีวันผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยในนามโรงเรียนแม่คายและโรงเรียนศูนย์ในโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบเครือข่ายภาคใต้ตอนล่างโดยสำนักบริหารงานความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมคณะครูนักเรียนและโรงเรียนในโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบเครือข่ายภาคใต้ตอนบนและเครือข่ายภาคใต้ตอนล่างเข้าร่วม
โดยมติคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบระยะเวลา สิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อพัฒนาหลักสูตรกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาครูสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือ และห้องปฏิบัติการให้กับโรงเรียนในโครงการเพื่อให้นักเรียนทุกพื้นที่ของประเทศไทย มีโอกาสเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่เน้นการปฏิบัติจริง เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนที่มีความสนใจ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี นำไปสู่การสร้างและพัฒนาบุคคลให้เป็นกำลังสำคัญ ในด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรม ซึ่งจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของประเทศไทย ในการแข่งขันกับนานาประเทศในอนาคต ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมีเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยมีการพัฒนาโรงเรียนในโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ เป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีจำนวน สองร้อย โรงเรียน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อย โรงเรียน โรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อย โรงเรียน เพื่อบริหารทางวิชาการในการให้บริการทางวิชาการแก่โรงเรียนเครือข่ายอีกจำนวน สองพัน โรงเรียน แบ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน หนึ่งพัน โรงเรียน และโรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่งพัน โรงเรียน รวมจำนวนในโครงการทั้งสิ้น สองพันสองร้อย โรงเรียน เพื่อวางเป้าหมายนะคะในการที่จะพัฒนาครูมากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อปี นักเรียน หนึ่งแสน คนต่อปีต่อระดับชั้นนะคะ ด้านดรคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีผลกับผู้คนมากมายทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปจนบางคนตามไม่ทันเพราะเราไม่มีการวางรากฐานให้เยาวชนไว้ตั้งแต่แรกโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบจึงเป็นโครงการที่รัฐบาลต้องการให้นักเรียนได้รับการศึกษาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างทั่วถึงตั้งแต่เด็กเพื่อรับมือกับสังคมเทคโนโลยีนำความรู้มาประยุกต์แก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นระบบควบคู่ไปกับการเรียนรู้วัฒนธรรมอันดีงามของไทย
คาดหวังว่า
ซึ่งเป็นต้นทุนทางสังคมที่ประเทศอื่นไม่มีอย่างประเทศไทยนะคะเช่นความกตัญญูกตเวทีและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นต้นค่ะ
นักเรียน ทั้งประเทศ ทุกชั้นปีจะได้มีโอกาสเรียน วิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน
ซึ่งเรียกว่า STEAM Education นะครับ
ในช่วงและชั้นของแต่ละคน ทั้งประเทศ แต่เราจะเริ่มทั้งหมดทีเดียวไม่ได้ เราก็เริ่ม สองร้อย โรงเรียน ประถมร้อยโรงเรียน มัธยมร้อยโรงเรียน ให้อบรมเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ให้กับเด็กที่อาจจะไม่ได้สนใจ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แต่ความจำเป็นของโลก ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ เด็กต้องมีพื้นฐานวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เพื่อให้เปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ในชีวิตอนาคตของเขา จากร้อยโรงเรียน สองร้อยโรงเรียนในปีแรก ปีหน้าแต่ละโรงเรียนจะออกลูกสิบคน ก็จะมีเครือข่ายที่เรียนเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจากร้อยก็จะเป็นพัน ปีถัดไปก็จะเป็นหมื่น เพราะฉะนั้นภายใน สามสี่ ปีทั้งประเทศ ก็จะได้มีคุณครูที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะให้ความรู้กับคน นักเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ พื้นฐานของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ทั้งๆที่วิทยาศาสตร์คือชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่ว่าให้เด็กตระหนักแล้วก็ให้อยู่ในโลก ที่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยวิทยาศาสตร์
ทั้งนี้ครับเป็นการพัฒนาเด็กตามรูปแบบ STEAM Education เป็นให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์เอาชนะเทคโนโลยีได้อย่างแท้จริงในโอกาสที่ได้ชมผลงานของโรงเรียนในโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบขอชื่นชมเยาวชนไทยที่มีแนวคิดด้านวิทยาศาสตร์คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาเช่นในสถานการณ์โควิด สิบเก้า การคิดค้นนวัตกรรมในการพัฒนาอาชีพของชุมชนโดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นครับ